อ่ะไปเรื่องแรกกันก่อนเลย พระที่หายากที่สุดในยุคนี้ พระธัมมชโยนะครับ ผ่านไป 5 วันแล้ว เกิดอะไรขึ้นบ้างครับคุณไอซ์
ก็เข้าไปตรวจค้นกันนะครับตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสนะครับวันนี้เข้าสู่วันที่5นะครับเดี๋ยวจะมีการตรวจค้นเพิ่มเติมด้วยแต่ดูบรรยากาศกันนะครับตลอด4 วันที่ผ่านมาคือเข้าไปตรวจค้นนะครับใช้กำลังทั้งจากตำรวจนะครับทั้งจาก
ค่ะ
ดีเอสไอ แต่ก็ยังไม่พบตัวพระธัมมชโยนะฮะ
ครับ
ค่ะคือตอนนี้คุณผู้ชมถ้าไปดูที่สภ.คลองหลวงนะคะก็จะมีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจรถควบคุมผู้ต้องขังรถกู้ชีพรถพยาบาลทยอยมารวมกันหลายคันค่ะเข้าใจว่าวันนี้น่าจะเตรียมการเข้าตรวจค้นอีกรอบหนึ่งจุดสำคัญก็คือตอนนี้ปักหลักอยู่ตรงประตู 5 กับประตู 6 นะคะมีทั้งพระศิษยานุศิษย์ก็ตั้งเต็นท์ปักหลักอยู่เหมือนกันเจ้าหน้าที่บอกว่าสนธิกำลังครั้งนี้ค่ะเป็นการสนธิกำลังระหว่างตำรวจภูธรจาก3ภาคก็คือภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 มากันหลายกองร้อยมีทหารหลายพันนายทีเดียวค่ะ
ฝรั่งดูข่าวนี่คงงงนะเอ๊ะตำรวจทหารพระมาทำอะไรร่วมกัน เพราะปกติเนี่ยถ้ามีคดีใหญ่ๆก็จะเป็นการจับผู้ร้ายนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่กรณีนี้มีทั้งผู้ดีและก็ผู้ร้ายอยู่ในที่เดียวกันเป็นการเผชิญหน้ากันนะก็ถือว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนเนี่ยมาเรียกว่าเผชิญหน้ากับพระภิกษุสงฆ์นะครับต้องบอกว่ากองกำลังควบคุมฝูงชนนี้ก็มีทั้งชายและหญิงด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ
คือมีประชาชนบางส่วนคุณผู้ชมที่เขาก็ยังอยู่ที่เมืองแก้วมณีที่พักด้านในนะคะเจ้าที่บอกว่าคือใครอยู่ด้านในคุณก็ต้องแสดงบัตรด้วยนะคะว่ามีที่พักอยู่ในคอนโดนั้นจริงๆแล้วก็จะห้ามไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปนะคะเจ้าหน้าที่ยืนยันนะว่าการปฏิบัติการในครั้งนี้ไม่มีการพกอาวุธทุกชนิดเข้าไปคือป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงนะคะส่วนรอบๆวัดตรงถนนบางขันหนองเสือก็จะมีตำรวจชุดควบคุมฝูงชนเขาตั้งด่านตรวจป้องกันประชาชนไม่ให้เข้าไปในวัด ตรงประตู 7 เช่นเดียวกันค่ะมีตั้งด่านอยู่นะคะก็จะเป็นประตูที่เปิดเพียงแค่ด้านเดียวเท่านั้นให้เจ้าหน้าที่เข้าออกได้นะคะก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนแล้วก็พระภิกษุที่อยู่ในวัดด้วยค่ะ
จริงๆครั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการประกาศตามมาตรา 44 นะครับคำสั่งของคสช. 25/2560 นะครับถึงเรื่องของการเข้า ปฏิบัติการในการควบคุมพื้นที่นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนหรือว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ขอให้หลบห่างจากพื้นที่แถบนั้นเลยนะฮะหรือว่าใครที่บอกว่าอยากเป็นประเภทไทยมุงก็งานนี้ต้องบอกว่ามีความผิดนะครับมีทั้งโทษจำแล้วก็โทษปรับด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทั้งหมดนั้นหลีกเลี่ยงพื้นที่ในบริเวณดังกล่าวและที่สำคัญเลยคนที่มีหมายเรียกทั้ง 14 คนนะครับต้องบอกว่าก็เข้ารายงานตัวเถอะ
ค่ะ
นะ
ครับก็เป็นพระสงฆ์14 รูปนะครับที่ ดีเอสไอ เองก็ประกาศให้รายงานตัวนะครับแต่คือถ้าย้อนดูบรรยากาศเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างที่จะตึงเครียดพอสมควรนะครับมีทั้งลูกศิษย์ประชาชนพยายามที่จะบุกเข้าไปในวัดนะครับโดยเฉพาะที่ประตู 5 กับประตู 6 ทำให้ในฝั่งของตำรวจเองก็ต้องเพิ่มกำลังเกือบ 2,000 นายนะครับ13 กองร้อยเนี่ยเข้าไปปฏิบัติหน้าที่เพิ่มเติมเมื่อวานนี้นะครับพลตำรวจโทไกรบุญสวดทรงครับผู้บัญชาการสำนักยุทธศาสตร์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในฐานะที่ท่านเองก็เป็นหัวหน้าฝ่ายอำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีหนังสือนะครับไปถึงทั้งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 ภาค 2 ภาค 7 รวมถึงตำรวจตระเวนชายแดนด้วยหลักๆเลยก็เรื่องของมาตรการนะครับในการกำหนดพื้นที่ควบคุมเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายอันนี้เองนะครับก็ได้รับคำขอสนับสนุนกำลังพลมาจาก ดีเอสไอ นะครับ
ค่ะ
โดยทางผบ.ตร.นะครับก็สั่งให้จัดกองกำลังสนับสนุนเพิ่มเติมโดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 และผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 นะครับจัดกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนจำนวนละ 5 กองร้อยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็จัดกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนหญิง 1 กองร้อยผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนก็จัดกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนอีก 2 กองร้อยด้วยกันนะครับก็ให้ทางกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 1เนี่ยจัดเตรียมกำลังในเรื่องของที่พักเรื่องของอาหารในการสนับสนุนเพิ่มเติมรวม 13 กองร้อยก็ประมาณสัก 1,950 นายลงพื้นที่เพิ่มเติมเมื่อวานนี้ฮะ
ค่ะนอกจากนี้ก็ยังให้กำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนรายงานตัวกับพลตำรวจตรีสมบัติมิลินทจินดารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ตั้งแต่เมื่อวานนี้ด้วยนะคะก่อนเวลา 18 นาฬิกาค่ะและก็ให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ไปจนถึง 23 กุมภาพันธ์โดยที่ให้ผู้บัญชาการของกองร้อยควบคุมฝูงชนเนี่ยกำกับดูแลและปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายและระเบียบอย่างเคร่งครัดเลยค่ะ
ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยไม่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอย่างไรหรือว่าจะบอกว่าแรงศรัทธาของบรรดาศิษยานุศิษย์หรือว่าพระภิกษุที่อยู่ในสังกัดของวัดพระธรรมกายเนี่ยยังมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เรื่อยๆนั่นจำเป็นต้องเพิ่มกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเข้าไปเสริมนั่นเองนะครับซึ่งเหตุการณ์ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับทางพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงศ์เมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษท่านพลตำรวจโทชาญเทพเสสเวชนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ทางพลตรีพัลลภเฟื่องฟูครับผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานก็มีการร่วมกันประชุมแล้วก็ประเมินสถานการณ์นะครับโดยที่มีการปรับแผนแล้วก็มีการแถลงการนะครับมีใจความสำคัญ2เรื่องด้วยกันนั่นก็คือขอให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับแล้วก็ประชาชนที่อยู่ในวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายนั้นให้ออกจากพื้นที่ภายในเวลา 15 นาฬิกา ของเมื่อวานนี้นะครับของเมื่อวานนี้โดยที่มีการอำนวยความสะดวกมีรถไปรับไปส่งให้นะครับ2ก็คือภายในระยะเวลาดังกล่าวนั้นให้พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะครับรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่บริเวณประตู 6 นะครับและที่สำคัญเลยใครที่เป็นพระสงฆ์นะครับให้นำใบสุทธิหรือว่าหนังสือสำคัญของพระภิกษุสงฆ์นั้นมารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ครับ
ค่ะคือกำหนดเส้นตายตอนประมาณบ่าย 3นะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็เริ่มเข้าควบคุมพื้นที่ตั้งแต่ประมาณช่วงเที่ยงแล้วถ้าเกิดว่าใครฝ่าฝืนก็จะมีความผิดตามคำสั่งคสช.นั่นหมายถึงว่าอาจจะโดนโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าก็พยายามที่จะเอาเฮลิคอปเตอร์เนี่ยขึ้นไปบินวนบริเวณรอบๆวัดคือดูอาณาเขตแล้วก็สำรวจสภาพอาคารต่างๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเอาโดรนขึ้นไปครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่าโดรนเนี่ยมันตกลงมา
มันโดนครับ
ค่ะ
เข้าใจอาจจะโดนตัดสัญญาณหรือเปล่า เป็นไปได้
โดนของจริงเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าการแถลงการครั้งนี้เนี่ยมีข้อสงสัยว่าเริ่มจะมีพระปลอมเข้าไป
ค่ะ
ครับ
ถึงต้องมีการแสดงใบสุทธิหรือว่าให้มีบัตรประจำตัวของพระภิกษุสงฆ์เนี่ยแสดงต่อเจ้าหน้าที่ที่เข้าปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยนะครับอันนั้นเริ่มมีข้อสังเกตว่าเริ่มมีผู้ให้กำลังสนับสนุน
ค่ะ
ที่ผิดกฎหมายเนี่ยหรือว่ากำลังจะฝ่าฝืนกฎเนี่ยเข้าไปร่วมปฏิบัติการแล้วนะครับซึ่งก็แน่นอนครับหลังจากนั้นก็มีประกาศอีกฉบับซึ่งลงนามโดยท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยมีการเรียกตัวพระธัมมชโยกับพระร่วมวัดอีก13รูปด้วยกันนะครับก็ให้เข้ารายงานตัวมิฉะนั้นจะถือว่าเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งมีคำสั่งนะครับถ้าเกิดไม่ปฏิบัติตามจะมีโทษจำคุก1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาททั้งหมดรวม14รูปด้วยกันจะเรียกว่ายังเป็นพระสงฆ์อยู่นะครับเพราะว่ายังไม่มีการสึก
ค่ะ ก็คือบอกว่าต้องมารายงานตัวภายใน 6 โมงเย็นนะคะ14 รูปที่ว่าเดี๋ยวไล่รายชื่อคุณผู้ชมดูนะคะมี
ซึ่งต้องขออนุญาตคุณผู้ชมด้วยเรา
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะมีการอ่านชื่อฉายาของท่านอาจจะบกพร่องไปนะครับเพราะว่าบางรูปนี่ไม่คุ้นหูเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มกันที่ท่านแรกก่อนอันนี้คุ้นหูแน่นอนแหละ
พระธัมมชโยนะครับแน่นอนละฮะมีพระเทพยานมหามุนีนะครับมีชื่อ ชัยยะไพบูลย์ธัมมชโยนะครับ พระทัตตชีโวครับ พระมหาสมชาย พระประหลัดสุธรรมสุธรรมโมนะฮะ พระครูถวันศักดิ์ พระครูใบดีกานะฮะพระครูสังฆรักษ์ครับโอ้ชื่อไม่คุ้นเลยเอาองค์นี้คุ้นฮะ พระสนิทวงศ์วุฒวังโสครับนี่ ใครที่เป็นข่าวดังหน่อยก็จะพออ่านชื่อได้คุ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีพระมหานพพรพระภาสุระพระนพดลพระมหาบุญชัยพระครูสุวิทย์พระแสนพลเนี่ยองค์หลังๆอาจจะไม่รู้จักกันละนะฮะ
ค่ะมีประกาศมาแล้วนะใครที่ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งย้ำอีกครั้งหนึ่งคือโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะ
ครับก็14รูปด้วยกันนะครับแต่ล่าสุดเองยังไม่มีรูปไหนไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่เลยนะฮะ
ก็ไม่ได้เป็นหมายนะเป็นแค่คำสั่ง
ค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องไปนะไม่งั้นก็จะมีโทษเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ครับอันนี้ก็
นอกจากนี้มีเหตุการณ์ชุลมุนด้วยนะเมื่อวาน
เขาพระกับชีเจอกันใช่ไหม
อันนี้เป็นพระกับเจ้าหน้าที่ดีเอสไอฮะ
วุ่นวายมากกับเจ้าหน้าที่หญิงของ DSI คือเวลาที่เจ้าหน้าที่
เอาก็ถูกต้องก็ชีแม่
ก็อาจจะ
ภาษาอังกฤษ
อ๋อชีภาษา
ภาษา
ค่ะ
อังกฤษเหรอฮะ
อังกฤษอ๋อ
ไม่ชีเลย
คือปกติเนี่ยเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไปนะคะก็จะเอากล้องวิดีโอไปด้วยไปบันทึกภาพเหตุการณ์นะคะการทำงานของเจ้าหน้าที่และปรากฏว่าในภาพเนี่ยมันมีกล้องที่พระรูปหนึ่งคุณผู้ชมคือเดินตรงมาหาเจ้าหน้าที่ DSI ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเป็นผู้หญิง แล้วก็เนี่ยนะคะคือเริ่มจะมีพระรูปหนึ่งเดินเข้ามาใกล้
โอ้พระสวม
เนี่ย
อ๋อแล้วก็มากระชาก
หน้ากากด้วยนะคะ
มากระชากแล้วก็คือลักษณะเหมือนกับว่าตบกล้องคือพยายามจะแย่งกล้องวิดีโอออกจากมือของเจ้าหน้าที่อะค่ะ
กล้องเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่คนอื่นๆก็อยู่บริเวณนั้นนะเนี่ยถ่าย้ภาพไว้ได้ด้วย
โอ
แล้วคือเขาก็พยายามจะช่วยกันขัดขวางแล้วก็กันพระรูปนั้นแต่ว่าสุดท้ายคือไม่เป็นผลกลุ่มพระยังพยายามไล่ต้อนเจ้าหน้าที่ให้ถอยออกไปแล้วก็ตะโกนบอกออกไปออกไปแล้วก็เนี่ยค่ะยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่แบบเนี้ย
อ๋อกำลังยื้อแย่ง
แต่จีวรค่อนข้างใหม่นะ
ค่ะ จริงๆพระก็โดนตัวสีกาไม่ได้ด้วยนะคะ
ไม่ได้จริงๆแล้วถือว่าผิดนะคะโดนไม่ได้
ค่ะ
คือกำลังจะบอกว่าตอนสรรพนามที่ใช้เรียกเรียกสีกาหรือเปล่าไง
ค่ะ
ถ้ามีหลุดออกมาเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่แล้ว
ต้องไปดูภาพจากกล้องแหละว่าบันทึกเสียงเอาไว้ด้วยไหม
ก็อย่างที่ทางดีเอสไอมีข้อสงสัยแหละครับว่าเริ่มมีพระปลอมเข้าไปนะครับปลอมปนอยู่ใน
ค่ะ
เรียกผู้ร่วมชุมนุมแล้วกันนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นภาพสะท้อนให้เราได้เห็นในหลายๆมิติทั้งเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของสำนักพระพุทธศาสนาเองนะครับว่าเอ๊ะทำไมเรามีลัทธิเรามีนิกายหรือเรามีความเชื่ออะไรที่ทำให้ยังมีผู้เลื่อมใสศรัทธาต่อ
ค่ะ ค่ะ
วัดพระธรรมกายเนี่ยยังเข้มแข็งขนาดนี้
แต่คือถ้าดูจากภาพเมื่อสักครู่นี้ดูจะขัดแย้งเหมือนกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมทางวัดพระธรรมกายเนี่ยเคยออกมาออกเอกสารนะคะแล้วก็สรุปบอกว่าช่วง3วันที่ผ่านมาเนี่ยคือ16
อ่ะ
17 18 กุมภาพันธ์ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีกับเจ้าหน้าที่ ดูขัดแย้งกับภาพเมื่อกี้หรือเปล่านะคือก่อนหน้านี้ DSI เข้ามาตรวจสถานที่ตรวจซ้ำถึง3ครั้งซีลอาคารเขาก็บอกว่าให้ความร่วมมืออย่างดีเลย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ย แผนปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยผ่านไปแล้ว5วัน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เหลืออีกเพียง5วันเพราะฉะนั้นเรามานับถอยหลังกันนะครับอีก5วันที่เหลือเนี่ยจะเป็นอย่างไรถือว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นปฏิบัติการครั้งที่3แล้วที่มีการบุกวัดพระธรรมกายนะครับซึ่งก็ให้กำลังใจเรียกได้ว่ายังไงดีคือ
อืม ค่ะ
ต้องบอกว่าเราในฐานะประชาชนทั่วไปนะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่แห่งนี้ก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็
ครับ
ค่ะ
ขอให้บังคับใช้กฎหมายได้อย่างเต็มที่แล้วก็ผู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่แล้วกัน
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ เดี๋ยวรายงานสด พร้อมเมื่อไหร่เราจะรายงานให้กับผู้ชมได้ทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับในขณะนี้
ค่ะ